ครับวันนี้ก็ เปลี่ยนใบมีดใหม่นะครับ กับตัว ลูกถ้วย นะครับ ตัวนี้คือลูกถ้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใบมีดใหม่นะครับ เพราะว่ามันสึกหมดแล้ว มันจะทำให้เปลืองน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัดช้า แล้วก็แรงเหวี่ยงวันนี้ต้องใช้แรงเหวี่ยงในการตัดยอดหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ ถ้าใบมีดสั้นอย่างนี้ครับ มันสั้นเกินไปแล้วนะครับ มันจะทำให้เปลืองน้ำมันครับ คือตัดได้แหละ แต่ว่ามันจะเปลืองน้ำมัน นะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนใบมีดใบนี้ก็เอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับ ในงานอื่น ตัวนี้คือลูกถ้วยนะครับ ลูกถ้วยที่ ผมใช้มาทั้งปีนะครับ หนึ่งปีเปลี่ยนหนึ่งครั้ง นะครับ ถ้าเป็น บางคนเขาจะตัดไม่ให้ติดดินนะครับ ไม่ให้ลูกถ้วยถูกพื้นดินนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวนี้สึกแล้วมัน มันเหลือแค่นี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัด ไม่ถึงพื้นดิน มันจะทำให้หญ้างอกเร็วนะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีตัด ให้ถึงพื้นดินเลยนะครับ พอตัดถึงพื้นดินเนี่ยโอกาสที่หญ้างอกขึ้นมาเร็ว มันน้อยมากครับ มันเท่าตัวเลย บางครั้งก็ หญ้าจะตายไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาตัดซ้ำนะครับ ผมก็เลย อันนี้แค่ สี่สิบ บาทนะครับ สี่สิบ บาท สี่สิบห้า บาท ประมาณนี้ครับ ปีเปลี่ยนหนึ่งปีครั้งนะครับ กับที่เราต้องตัดหญ้า จากรอบหนึ่งก็เป็นสองรอบ ผมว่า สี่สิบ บาท เปลี่ยนแล้วคุ้มกว่าครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ วันนี้จะไป ตัด ไห่หญ้า เลี้ยงงัวนะครับ วันนี้เช้านะครับ ลมกำลังโชย อากาศเย็นเริ่มมา แสงแดดเริ่มออกนะครับ ผมก็ก่อนที่จะเอางัวออก ไปไล่ทุ่งครับ ช่วงช่วงนี้ก็ไล่ทุ่งได้แล้วนะครับ เพราะว่า ข้าวเริ่มเกี่ยวกันแล้วนะครับ ก็เริ่มมีพื้นที่ในการให้งัวไล่ทุ่งนะครับ ก่อนที่เอางัวไล่ทุ่ง ผมก็จะมาตัดหญ้าก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่ที่ผมใช้ในการ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ แต่ว่า ช่วงปีนี้นะครับ ที่ผ่านมาน้ำมันท่วมครับ หญ้ามันก็เลยตาย วัชพืชขึ้นนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะตัด ตัดหญ้าออกนะครับ แล้วก็ทำนานะครับ ปีในในปีหน้านะครับ วันนี้ก็เลยมา ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ เพื่อตัดหญ้านะครับ ได้เท่าไหนก็เท่านั้นแล้วค่อยทำต่อ ในวันต่อไปนะครับ วันนี้ก็มาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับแปลงนี้ก็ไถเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งไร่ครึ่งนะครับ ไถเสร็จแล้ว ก็ใช้น้ำมัน เครื่อง รถไถเดินตามไม่น่าจะเกินสองลิตรนะครับ แต่ของผมเป็นรถเก่านะครับอายุสามสิบกว่าปีแล้วนะครับอะไรอะไรมันก็เสื่อมตามสภาพครับมันก็เลยกินน้ำมันครับก็เลย ไร่ครึ่งนี้ก็ใช้น้ำมันสองลิตรนะครับส่วนเครื่องตัดหญ้านะครับผมใช้ลิตรครึ่งนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับก็ ผลที่ออกมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับก็เลย มาถ่ายให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยว ต่อไปก็จะเป็นแปลงนี้ นะครับ ทำ ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับข้าวยังกขหกก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้เกี่ยวกำลังรอคิวอยู่ นะครับ นี่พามาให้ดูนะครับว่าเสร็จแล้วนะครับไร่ครึ่งนะครับ หนึ่งอาทิตย์พอดี <laughs> โอเคครับ วางยาเล็กมาแล้ว